สวัสดีค่ะ ช่องครูนุ่นสายฮานะคะ วันนี้ก็มีสาระดีๆเกี่ยวกับตัวเลข เลข 1 ถึงเลข 10 มาฝากสำหรับน้องๆที่อายุ 1 ปี 2 ปี 3 ปี ที่ยังไม่รู้จักตัวเลขหรือรู้แล้ว แต่ว่ายังจำไม่ได้นะคะ หรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะเอาไปสอนน้องๆตัวเล็กๆก็ได้นะคะ จะมีเทคนิคการจำง่ายๆ ก็จะพาเขาท่องเลข 1 ดินสอ เลข 1 ก็มันเหมือนดินสอใช่ไหมคะ เลข 2 เป็ดลอยน้ำก็เหมือนหัวเป็ดลอยน้ำเลข 3 เขี้ยวยักษ์ เลข 3 เขี้ยวยักษ์ เลข 4 เรือใบก็จะเหมือนเรือใบใช่ไหมคะ เลข 5 รอเรือ เลข 6 ท้องโต เพราะว่าบางคนยังจำเลข 6 กับเลข 9 สับกัน เลข 6 ท้องโตก็คือท้องจะโตอยู่ข้างหน้าข้างล่างนะคะ เลข 7 เซเว่น น้องๆก็จะไปเซเว่นก็จะเจอเลข 7 ใช่ไหมคะ เลข 8 แว่นตา เลข 9 หัวโต เลข 9 หัวมันก็จะโตอยู่ข้างบน เราเรียกเลข 9 ใช่ไหมคะ เลข 10 มี 1 กับ 0 อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการจำง่ายๆนะคะ ก็คล้ายๆว่าเอาเลขไปเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบอย่างเช่นเลข 1 ก็เปรียบเทียบกับเหมือนดินสอใช่ไหมคะนี่ก็เป็นเทคนิคการจำง่ายๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีสาระดีๆที่จะมาฝากแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ลองเอาไปทำดูได้นะคะ เทคนิคง่ายๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ